เอาขวดมาแบง สอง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 ยาว คุณไม่กดไม่กดนะเนี่ยคนนักกดไม่กดนะครับคนจริงๆผู้หญิงแต่งหน้าพอลงหน้ามาผมฉันมีหลักคนไม่กดไม่กดนะเนี่ยคนนักกดไม่กดนะครับคนจริงๆผู้หญิงแต่งหน้าพอลงหน้ามาสวยหน้าน้องปลา คนสุดท้ายความสุขยาว คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมนั้นเองมาที่ไปตำหนักเคยเจอกันในไอจีบอกเลยคนนี้ก็นางในผับให้เจอเธอยังยิ่งมอสิบอกให้รอฉันก็มีความหวังถ้าฉันกันมาหลายปีไม่นานแล้วนี่ได้เจอกัน คุณนั่นคุณนั่นคุณนั่นเนี่ยคนนั้นตัวพี่กดนะครับคนจริงๆผู้หญิงแต่งหน้าพอลงหน้ามาผมฉันไงล่ะคนนั้นคนนั้นคนนั้นเนี่ยคนนั้นตัวพี่กดนะครับคนจริงๆผู้หญิงแต่งพอลงหน้ามาสวยหน้าน้องพา มาบอกกันจะต้องที่แคลีแคลีนะครับคงสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีกับบ้านดำปีนะครับคงสวยซึ่งไหนนะซึ่งกันนะจะเป็นเจ็บกันนะคงสวยเอาไว้ไม่ชอบกินผักก็บอกแต่ผักนี้นะอาหมวยก็บอกกันนะต้องทีแคลีนะคงสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแคลีนะคงสวยซึ่งไหนนะซึ่งกันนะจะหนักนะคงสวยเอาไว้ไม่ชอบกินผักผักผักนี้นะอาหมวย
พี่ชายอยากกินดอกของแต่ฉันก็จัดกันไปฉันบอกฉันคิดฉันหัวแล้วไม่ได้ฉันตกบันไดมาตีกลับมาถึงบ้านให้ถึงลูกถึงชายต่อมาถึงที่น้องพบมันไปบอกให้มาน้องบอกให้ฉันสักที
มาบอกกันจะต้องที่แคลีแคลีนะครับคงสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีกับบ้านดำปีนะครับคงสวยซึ่งไหนซึ่งกันนะจะน้องจะหนักกับคงสวยเอาไว้ไม่ชอบกินผักก็บอกแต่ผักที่นะอาหมวยก็บอกกันนะต้องเทียแคลีนะคงสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแคลีนะคงสวยซึ่งไหนซึ่งกันนะซึ่งหนักนะคงสวยเอาไว้ไม่ชอบกินผักแต่ผักที่นะอาหมวย
อะไรนะคะ
อาหมวยอาหมวย
ไม่อยากกินดอก
อยากกินอะไร
ทุเรียนนะทุเรียน เรื่องที่มันร้ายบอกว่าพี่หน่อยได้ไหมให้น้องนั้นทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหมเรื่องที่มันร้ายบอกว่าพี่หน่อยได้ไหมให้น้องนั้นทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม เรื่องที่มันร้ายน้องเป็นน้องน้องไปถึงหัวใจน้องน้องพี่ขึ้นมาบังอยู่กับน้องพี่ขึ้นมาบังสองใจกับพี่แต่ไม่สองพี่กับพี่พอไหวแล้วให้น้องก็ได้แต่ดีพอทำพี่มีผัวใช่ไหมพี่รักคนเดียวดีๆหันมาอีกทีพูดตรงไหนวะพี่จะไปส่งพี่เสร็จก็ไม่คนที่จัดไปจัดไป เคยมีผัวที่มีแผลอยากแสดงขอเชิญแล้วก็สินะ ไปส่งด้วยไปส่งด้วย
ไปส่งที่ไหน
กุดหูลิงนี่แหละไม่ไหวแล้ว
สาวสวยสาวสวย ใจจากมาเจอเป็นทางที่จะเต็มตา แม่นาอยู่เอาไว้สาวสองแต่ถ้าทั้งประเทศแล้วมีสิ่งที่ก็ น้องไม่ได้ไกลกัน
เจ้าของคนเดิมเขาที่น้องมาได้ไกล
ใจหากันทุกวันที่ใจไม่รักกันมาบอกว่าใจ มหาเสน่ห์สาวนักเรียน
เจ้าสาว
ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันในช่วงท้ายในช่วงนี้ครับ ของเรา
ตะบาพี่ ตะบาตะบา
เรามีเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตกับสุรพลซาวด์ชัยภูมิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สโลสโล โอ้สโลสโลเลย จนป่านนี้ไม่มีวี่แววเป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย โรงแรมมาก็เป็นร็อก เป็นท่าช็อกสักพัก เกิดเมืองนี้ที่เกิดเมืองไหนเกิดเมืองไทยต้องเล่นอย่างไทยกินเหล้าฟองสาวชาวไว้กินตามภาษาคนไทย ฟังดนตรีไม่มีผิดไทยแต่อย่างไรให้ควรคิดดู สู้แรงลาคือเอกลักษณ์ ของฟูมฟักให้ความเป็นไทยเรื่องความรักเป็นเรื่องงดงามเรื่องความรักเป็นเรื่องของทางอยู่เมืองนี้มีแต่ไทยเรา เมืองของชาติคนเดียว ความ น้อย น้อยใจในความเป็นไทย ไม่รู้เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย รักเธอมาน่าสงสารน่าฟังอยากจะสู่เขาไม่หน่อยรักเขากันสมองคนไทยถ้าตายทำไรลูกหลานสร้างมารักเธอมาน่าสงสารไปดูกันมันจะมาเรียกจะ ครอบครัวลูกหลาน วัยรุ่นกุดหูลิงใส่ไหมจ้า คนรักยกปั๊บที่พา เรื่องสลาตาสลาตาหกจับยกเรื่องราวเลยครูแสงทอง โอ้ย ยกมือร่วมทำงานสาว ต้องให้รอบแถมให้ทีมงาน เชฟปอคนสวยจากกุดหูลิงครับ แล้วงานคือสองทุ่มในวันนี้
พิเศษเจ๊ปอ แม่ฮานอยขอบคุณพี่สาวค่ะ เดี๋ยวไปจ้า เรียนจากเลยเรายังไม่เคยมีคนสนใจแต่ผัวก็มันก็ไม่ใจจริงน้องว่าเราแต่หากไอ้บอกว่าแต่สาวตัวกันก็เรื่องอกหักสิน้องมาผู้ใจว่าแต่เรียนตัวเองแม่หักกันหักที่แต่ต้องลองใส่สายกันแน่แม่จะได้จอแจยังแต่เราก็ยังบ่จริงยังแต่ตัวน้องยังหัวใจที่คนยอมรับเป็นแม่หักอย่างนี้บ่ชิดมาตั้งประเด็นมาบังคือความรักหักแม่หักจะคอยที่แต่คอยร้ายกายเยอะมาก โอนมาที่ไอมาจะมาตั้งมาตั้งตั้งจะจิตเปอร์เซ็นต์น้องไม่เอาแต่บ่ได้เป็นเพราะที่ไอคนสิรู้กันนะน้อยที่ไอมายักโดนเลยทำว่าสิตายักไอโตแม่ห้าไม่ต้องขาดมาขาจะทำเลยแต่ว่านักเคยพอที่เคยการเข้ากันแต่ต้องการเป็นคนนี้เดียวขอบอกสิน้อยแล้วต้องรักอย่าทนสลนตัวเองไม่ได้เป็นใจชีวิตเสียว่ากันถ้าเจ้าว่าต้องการบอกสิสอนก็ต้องรักที่บอกมาตอนที่น้องน้องกับฟ้าต้องรักก็รู้อยากรอต้องขอเป็นแค่คุณซะต้องขอบอกได้แล้วเพราะว่าน้องไม่โตคนเดียวเราไม่ว่าข้าคนเดียวก็เลยก็ไม่บอกที่ตามาแม่บอกคุณก็เลยมาสู้ที่นะเอ๋มาโอนาหาแม่ฮักว่าเราทางเดินมองว่าเราคนที่ตัวในสดแต่ที่คนเดียวคนเดียวมาแม่มาพอแม่มาลองรูปรอเออเออเออออที่จอที่จอที่จอจอจอเออจะต้องเป็นจะเป็นฮักเฮนะเสแล้วไอ้มา แล้ว กับแม่ เยี่ยม เดี๋ยวเราก็รู้รอเขาขอเป็นคู่ซักเขาขอบอกได้แล้วเพราะว่าตอนน้องตัวคนเดียวเขาบอกว่าฮักคนเดียวก็เลยว่ากันว่าหน้าตากันมาแม่พอคุณก็เดินมาสู้ที่นะเอ๋ ราศีกาทองแล้วนะคืนนี้หนูเรียนดนตรีวันนี้อยู่กับทีมงานเจ๊ปอคนสวย คุณหูลิงชัยภูมิ เอฮียาฮียาฮียา
บ้านกุดหูลิงตลาดแรง สุดยอด ของแท้แท้วะ โอ้มันม่วนอะไร บ้านบางมวนครับ ฝนไม่ตกฝนไม่ตกไม่เลิกฝนไม่ตกไม่เลิก บ้านบางมวน ไม่กลัวฝน ไม่ได้ฟังทั้งไหน ไม่ได้ฟัง โอ้ย สุรพลซาวสุรพลซาว อันนั้นร็อคเกิบเสีย อันนี้ เสียชู อันนี้เสียชู สุดยอด ต้นแบบต้นแบบ ของแท้ วิดีโอวิดีโอ ของแท้แท้วะ กุดหูลิงซิตี้ ตลาดแรงบ้านเขว้า ดูดูดู ไม่มีปัญหา ม่วนอย่างเดียว อ่ะ บังบังมาเนี่ย โอ้บังมวน บังมวนอ่ะ มวนอ่ะบังบังโอ้ บังบังกันเด้ ว่า อ้าวฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ฝนตกนะฝนตกนะ ฝนตกนะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ฝนตกนะ ไอ้นี่ยังไม่เลิกเลย ฝนตกนะ อันนี้ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก ไม่กลัวฝน ตัวไม่กลัวฝน ไม่กลัวฝนของแท้ ฝนตกฝนตกฝนตก
หัวลอยจะพยาจะไม่จากเร็วเกินไป หัวลอยไปอยู่ที่ไหนเธอรู้บ้างไหมหนูคิดคำถึงบัวลอยสาวจ้าบัวลอยแล้วก็เป็นชายหนุ่มตาเลยละงงเดือดาดา ลูกกาแม่ไม่โซภาจิตใจลำฟ้าดังสมยาบัวลอย เป็นเพื่อนหัวยาเพราะว่าเว เป็นพ่อครัวยาเป็นพ่อใหญ่ยามเพื่อนโดดโอยหายุกยามารักษาบรรเทา บัวลอยจึงไหวเกณฑ์ทหารถึงเป็นคนพิการที่ประเภทสอง ภาษารักใจชาติเราหัวใจครับโคกา เป็นคนงานเอาสู้ อุตสาห์ ที่เหลือเพียงทุกคน แต่ความสุขไม่สนใจ หัวเรามีเพื่อนหนึ่งคน วันหนึ่งมีเสียงปืนคำรามบัวลอยถูกหามมาในเปผ้าใบ ยังพะวงห่วงว่าใครจะเป็นคำพูดสุดท้ายในชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยังวันหนึ่งแสงตะเกียงหนึ่งเป็นการให้ตายลง มีพี่ชายคนที่ชื่อบัวลอยความเงาลอยเริ่มเข้าปกคลุม วันนี้ทีมงานร็อคเกิบเสียด้วยครับ ไหวไหมไหวไหม ให้ไหวส่งเสียงได้ไหม โลกอยู่ อยากจะไปเจอสวยสุดอยากไปเยอะแต่ว่าเป็นผู้ชายจะเล่นกับไป ข้าไปข้าไปข้าไปเก็บไปเยอะ
ครับช่วงท้ายๆรายการของเราทางทีมงานสุรพลซาวด์ชัยภูมิแล้วนะครับช่วงนี้การที่จะเห็นหน้าพระจากที่จากน้องสุโขทุกคนขอขอบคุณไปยังทางคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับคุณบัวทองเจนชัย คุณวิไลจิตเจนชัยนะครับคุณอาเวศวงเอกนะครับแล้วก็เจ๊ปอนะครับขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ได้เป็นงานอุปสมบทของนาคที่ คำพรพุ่มอัตตานะครับแล้วก็นาคสมพงษ์สาทองเรียบนะครับวันนี้ขอขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่
บ้านเจริญครับ บ้านเจริญเมืองนี้ตีกัน ฝนตกมวนน้ำกันโอ้ ของแท้ กุดหูลิงซิตี้ ของแท้ โอ้ สมเป็นบุญบ้านสมเป็น คุ้มค่า ลูกเต้าเยาวหลานเหตุงานจากทางไก่ นะครับ เอาผ้าป่ามาร่วมบุญประจำปี ปีหนึ่งมีครั้งเดียว บุญบั้งไฟบุญเดือนหก วัดมหาคงคาบ้านกุดหูลิง วันนี้แห่นาคหมู่ สุรพลซาว แล้วก็ร็อคเกิบเสียเล่นจนฝนตก คิดว่าพี่น้องบ้านกุดหูลิงสีกลับ สีเลิกสีย่านฝน บ่ย่าน รถแห่กับสุดยอดเต็มที่ ปิดกระจกเล่น เอาจนถึงที่สุด ต้องบอกว่าแถมมาผมว่าเกือบชั่วโมง แต่ก็ไม่แน่เจ้าภาพอาจจะจ้างต่อก็ได้ นะครับ เห็นพี่น้องมวล คุ้มค่าครับ นี่คือบุญประจำปี ของวิถีอีสาน ไปงานเหตุการณ์ บุญบ้านเจ้าของกลับมา เฮ็ดผ้าป่า มาร่วมบุญมาร่วมกุศลมือยังมีอีกครับมือยังมีอีกมาพบกันครับกับยองบาง นะครับ ประเพณีจุดบั้งไฟที่ หนองอีจ่อย นะครับ ซื้อหนองครับซื้อหนอง บ่ได้เป็นคำหยาบใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวมือนี่แห้งมวนนะครับ แต่ท่านนายกนะครับ นายกแอะก็ ตั้งโดมไปแล้วนะครับเต็นท์โดมเพื่อ ป้องกันแดดป้องกันเรื่องของอาการฮีทสโตรกของพี่น้องเขาอยู่แล้ว นะครับถ้าตกมาแบบนี้อีกมือนี่ม่วนแท้ มาชมกันอีกพรุ่งนี้นะครับ ที่นี่บุญประจำปีบุญเดือนหกบุญบั้งไฟของ บ้านกุดหูลิงตำบลตะแลงอำเภอบ้านเขว้า วัดปทุมคงคา นะครับคืนนี้มีมวย สิได้ตีบะบู แล้วก็มีลำวงชาวบ้าน สิได้ลำบะบู นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับโอ้โห รถแห่กับย่านฝนคนเต้นก็ไม่กลัวฝนบ้านเจริญมันพัฒนาไม่มีตีกันครับงานนี่ ไม่มีตีกันรถแห่ก็รอให้ตีกันแต่ไม่มีตีกัน สุดท้ายสุดรถแห่ ยอม สโลลาบกราบสวัสดีมีรักแฟนเพลงยกมือขึ้นบายบายแต่ต้องบอกว่าเสียงสุรพลซาวนี่ผมบอกว่าเสียงดีมาก ชอบเลยแหละ โอ้โหเพราะมาก เบสก็เพราะที่สำคัญนักร้องชายหญิง หล่อมากสวยมาก อยู่ในใจเลยครับสุรพลซาว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับสุรพลซาว แล้วก็ ทีมงานของร็อคเกิบเสีย นะครับเดินทางปลอดภัย แล้วพบกันใหม่ครับ ลำลาพี่ลำลาน้อง ประทับใจอย่างยิ่งครับสำหรับสุรพลซาว เครื่องเสียงดีมากเพราะมาก เบสกระชับ นักร้องเสียงดี หน้าตาดีด้วยนะครับนักร้องชายก็หล่อนักร้องสาวนี่ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ เดินทางปลอดภัยครับสำหรับสุรพลซาว ปีหน้าฟ้าใหม่ครับพบกันใหม่ ที่นี่ครับ วัดปทุมคงคา วัดปทุมคงคา บ้านกุดหูลิงตำบลตลาดแร้ง นะครับบุญประจำปีประเพณีบุญเดือนหกบุญบั้งไฟเฮา โอ้ยมาพร้อมสายฝนชุ่มฉ่ำ ขอบคุณที่มอบความสุขให้กับทีมงาน
สุมีรักไม่ดีไม่ลืมรักเก่าน้องก็ร้องร้องรักเสียจริงสุดในตาเธอจะ
วันนี้แกแล้วแกแล้ว
สาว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 คุณหูลิงขอเสียงเลย
จากพี่น้องอันสูงกันเข้ามาได้เด้อ
ยกมือขึ้นซ้ายเอาไว้เป็นความสายว่าร็อคเกิบเสียของเราก่อนลาฟ้า ลาก่อน โอ้นา ดอกบาง ไอ้สิย้อนกลับเบิกว่า ไอ้ เจ้าเป็นแต่กายส่วนหัวใจ ยังอยู่ดอกนา วันใจ จะได้โศกาเลยนะ คนนี้